อาคาตาล่าอ้างสิทธิความรับผิดชอบ
Al-Qatala's claiming responsibility.
On orders from the Wolf in Urzikstan.
โดยคำสั่งจากวูฟในเออร์ซิกสถานอเล็กลงพื้นที่
Alex is on the ground there looking for the stolen chems.
เพื่อสืบหาเคมีภัณฑ์ที่หายไป ดี
Well, he'll need the Liberation Force on his side, so have him contact the C O.
งั้นต้องให้ กองทัพปลดแอกมา อยู่ข้างเขา คุณรู้จักผู้
You know Commander Karim?
บัญชาการชาลิมไหม
We're acquainted.
รู้จักดีเลยแหละ ให้ บอกชื่อผมไป
Use my name,
ไม่งั้นพวกมัน ฆ่าเขาแน่
or they'll kill him.
กัปตันไพส่ง
What is your message from Captain Price?
ข้อความว่ายังไง ผู้บัญชาการคาริมเรียกผมว่าอเล็ก
Commander Karim. Call me Alex.
I'm listening, Alex.
ฉันฟังอยู่อเล็ก นี่คือข้อมูลลับ
This is classified.
يلا ولدان
พี่น้องออกไป ก่อน
جهزوا لكم.
เมื่อ สี่สิบแปดชั่วโมงที่
forty-eight hours ago, terrorists stole a shipment of Russian gas.
แล้ว ผู้ ก่อการร้ายขโมยอาวุธเคมีของรัสเซีย มีแต่คาทาเท่านั้นที่ทำแบบนี้
Only Al-Qatala would do this.
พวกรัสเซียมันไม่สนใจหรอกว่าฝ่ายไหน
The Russians make no distinction between Al-Qatala and your people.
ไม่ว่าจะอาคาทา ร่าหรือคนของคุณ
And I make no distinction between Al-Qatala and the Russian army.
และ ฉันก็ไม่สนว่าจะ เป็นพวกอาคาทาร่าหรือกองทัพ รัสเซียพวกมันทั้งคู่คือผู้ก่อการร้ายพวกเราไม่มีวันใช้สารพิษ
They're both terrorists. We would never use these poisons.
งั้นก็ ช่วยหาสิ
And help us track it
ก่อนพวกมันจะ
before they...
Before they what?
ก่อนพวกมันจะอะไร ก่อนจะไปที่ยุโรปหรืออเมริกา
Take it to Europe? Or America? We live like this every day.
พวกเราก็อยู่แบบนี้ทุกวันนะ
Commander, it's time to go.
ผู้บัญชาการไปได้ละ เขาเป็นใคร
Who is this?
อเล็กซ์
Alex, this is my brother and lieutenant, Hadir.
นี่น้องชายฉันผู้ กองฮาเดีย นายเป็นซี
You are C I A?
ไอ เอ เหรอ เขาทำงาน ให้กัปตันไพ
He works with Captain Price.
Then you kill Russians, yes?
ฆ่าพวกรัสเซียเปล่า
I have friends who can help us.
ก็พอจะมี เพื่อนที่ช่วยทำได้
But your sister decides what's next.
แต่คงต้องให้ พี่สาวคุณเป็นคนตัดสินใจ
Of course.
แน่นอนก็พี่สาวผมเป็นคนสั่งการ
My sister is in command.
และกองทัพ
And the Russian army is still here.
รัสเซีย ก็อยู่ที่นี่ การยึดครองครั้งนี้ต้อง
This occupation must end.
จบ พวกเรามี ความเห็นตรงกันใช่ไหม
That we can all agree on, yes?
Hmm.
อือฮึ คนของ นายพลวาคอฟ
General Barkov's men control the city.
ยึดครองเมืองนี้เอา ไว้
We have plans to change that.
แล้วเราจะเปลี่ยนแผนมัน
We have no missile.
เราไม่มี missile แต่เรามีวิธี
We have our ways.
ถ้าคุณเอา ด้วยเราจะช่วยคุณ
If you stay, we can help you. But if you stay,
ถ้าคุณอยู่คุณต้องสู้
you fight.
เรามาลุยกัน ยินดีต้อนรับสู่เออร์ซิสถานอเล็กซ์
Follow me.
ตามฉันมา ไปครับ พร้อมจะไปลุยกับคาริมนะ ตอนนี้เราอยู่เออร์ซิสถานนะครับ แล้วเราก็ต้องช่วยคาริมเพื่อสู้นะ อุโมงค์นี้เป็นทางหนีของเรา
These tunnels are our lifeline.
เราได้ ข่าวมาว่าหัว
We have intel Russian troop commanders are in town today.
หน้ากองทัพรัสเซีย อยู่ในเมืองวันนี้ แล้วเราจะไปซุ่มโจมตีมัน
We're going to ambush them.
ยังไง
How?
Explosives.
ระเบิด
That'll get their attention.
มันจะเสียงดังนะ และช่วยดึงความ
And pull security away from the Russian base, leaving it open to our attack.
สนใจจากกองทัพ รัสเซีย เปิดโอกาสให้ เราได้โจมตี พวกเราต้องลุยไม่
We must hold nothing back.
ยั้ง แต่ถ้าไม่ยั้งเลยเราจะเสียเอง
Too far on our flank, and we lose ourselves. Get set for the air visit.
เตรียมตัวให้พร้อมเราจะโจมตีลานบิน ขอให้ปลอดภัย
Alex, take these charges.
อเล็กตามนี้ไป
C four, remote detonate.
ซีโฟ กับรีโมท
Thanks.
ใจมาก
Watch my sister.
ดูแลพี่สาวฉันด้วย โชคดี
You too.
นายก็ด้วย สวัสดี ทาริก ขึ้นมาเร็ว
American?
อเมริกันเหรอ
Zelemek.
ขอไว้ใจได้
Here, Alex.
นี่อเล็ก ใส่นี้ซะ
How do I look?
ดูเป็นไงบ้าง
It'll do.
ได้อยู่ ทาริก
Tarek, what's the report?
มีอะไรรายงานบ้าง
Russians are just outside.
มีรัสเซียอยู่ข้างนอก ถ้ามันเห็นอาวุธ
If they see your weapons, they will shoot.
มันยิงแน่ เก็บอย่างไวเลยกู ถ้าเกิดเป็นแบบ
That happens, our plan fails before it starts.
นั้นแผนแล้ว คงล่มก่อนที่จะเริ่ม อเล็กเก็บปืนซะ
Alex, our guns give us away.
อย่าให้ใครเห็น โอ้ เก็บนานแล้ว ตามฉันมา
Follow me.
ออกมาข้างนอกฮะ โอ้โห ทหารรัสเซียกำลังทำร้ายคนในเมืองอยู่ ฉันคือนายพลบาคอฟ ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองนี้ บาคอฟมันยึดเมืองนี้ไว้ทั้งเมือง แยกชายแยกหญิง วันนี้เข้มงวดมาก น่าจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเดินทางมา
Will Barkov show up?
บาคอฟจะมาไหม แทบจะไม่เคยมา เขาซ่อนตัว ใช้คนอื่นทำงานเรื่องสกปรก
What kind of dirty work?
เรื่อง สกปรกแบบไหนเหรอ ลงโทษไง ใครก็ตามที่คิดจะต่อต้าน ผู้ชายไปทำงานซะ ผู้หญิงขึ้นรถบรรทุก โอเคฮะ เดี๋ยวแยกกันไปกับคาริมฮะ แทนที่จะรับการคุ้มครองจากผม มีกองกำลังอยู่ในเออร์สถาน ที่อยากจะลองดี แทนที่จะอยู่อย่างปลอดภัย สันติสุข และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พวกเขา เจริญยังไงใช้อย่างกระทาส เข้ามาได้
I'm through.
หยุด เอ้า เรียบร้อย ล่วงไปซะ ไปทางซ้าย เข้าซอยไป เห็นทหารไหม เห็นแล้ว โอ้โห เฮ้ย มันทำอะไรอะ เอาหินทุบหัวซะ จะทำร้ายผู้หญิง หินที่ถือมามีประโยชน์ตรงนี้แหละ หาที่ปลอดภัยซะพี่สาว
You're resourceful.
มีไหวพริบนะ
Good.
ดีมาก ไปกันเลย ฉันมีคนเตรียมการอยู่ข้างหน้า พวกเขาจะเตรียมระเบิดไว้สำหรับพวกเรา ยิ่งการระเบิดใหญ่เท่าไหร่ จะทำให้พวกกองทัพรัสเซียออกมา สวยละ ทหารของบาคอฟได้ตัวพวกเขาไป พวกเขาไม่น่าจะรอด
Can't go loud.
เสียงดังไม่ได้
Need a suppressor.
ต้องการที่เก็บเสียง ลองหากองน้ำมัน มาช่วยเก็บเสียงอาวุธคุณได้ ลองดูที่รถพลเรือน ฉันจะเฝ้าตรงนี้ให้ งัดออกมากองน้ำมัน
That'll do it.
ได้มาแล้ว ใส่ได้พอดีเลยเว้ย คือเกี่ยวมันพอดีอะไรขนาดนั้น คุณเก็บสอง ที่เหลือฉันจัดการเอง อืม โอ้โห ไม่ทันมันเลยว่ะ สรุปบาร่าเก็บหมด อืม จ้วงเข้าไป จ้วงเข้าไป เรียบร้อยฮะ เก็บคนเดียวเลย หยุดก่อน อยู่ให้ห่างจากประตู มีมุมยิงไหม
Yep.
มี ฆ่าสอง ที่เหลือฉันจัดการเอง อืม สองคน
Clear.
เคลียร์ ทางนี้
Sorry about your contacts.
เสียใจด้วยนะเรื่องคนของคุณเรามีระเบิด
We have the explosives.
การเสียสละของพวกเขาจะไม่สูญ เปล่า
Go in vain.
เป็นผู้นำที่ใจแข็งมาก น่าจะผ่านการสูญเสียมาเยอะ ตามฉันมาฉันนำเอง ใครต่อต้านนายพลบาคอฟจะถูกลงโทษเป็นตัวอย่าง ถูกแขวนคอประจาน ทำอะไรกันละ ได้โปรดเธอแค่กลัว ถอยไป ฉันรู้ว่าเธอเป็นไร เข้าใจใช่ไหมว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้ พวกมันถูกแขวนคอพวกมันฆ่าทหารของเรา ดูพวกมันไว้เป็นตัวอย่าง ไปกันเถอะ
This is a goddamn war crime.
นี่มันอาชญากรสงครามชัดๆเป็นบทลงโทษที่ทำอาวุธมันหาย บาคอฟมันโทษว่าเราเอาไป
What can we do?
พวกเราทำอะไรได้บ้าง ทำภารกิจให้สำเร็จจะได้จบความบ้าคลั่งของมันตลอดไป โอเคฮะคือนายพลบาคอฟมันจะเป็นนายพลที่ค่อนข้างบ้าอำนาจนะเราต้องหยุดยั้งความบ้าอำนาจของมัน บาคอฟส่งเฮลิคอปเตอร์มาเราจะบึ้มมันซะ กองกำลังของพวกมันจะได้มาที่นี่ทำให้เรามีช่องว่างสำหรับการโจมตี เราจะบึ้มฮอหลอกล่อนะจะได้ไปโจมตีฐานใหญ่ มีฮอสองลำนะไปวางระเบิดที่ฮอฉันจะคุ้มกันให้ ถ้ามีการขวางทางคุณก็ฆ่ามันซะแบบเงียบๆแล้วกลับมาเจอกันที่นี่ โอเคฮะเดี๋ยวไปลุยภารกิจฮะเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปคนเดียวฮะ ค่อยไป เนียนก่อนเดี๋ยวเราหยิบหินแกล้งเป็นคนงานก่อนนะ จะได้ไม่สงสัย ยังฟิตอยู่ฮะรีบเดินจ้ำฮะ อยู่ใกล้ๆแกล้งเนียนก่อนเดิน ช้าๆหน่อยมันสงสัย อันนี้มันฟิตจังวะ ไปครับ
Guards on the entry.
มีการ์ดอยู่ข้างหน้า ถ้าคุณมั่นใจก็ลงมือได้เลยแต่อย่าให้ใครเห็น แอบส่องฮะนี่เอาไปกินคนละเม็ด
Two down.
ดูดาวลงสองฮะสวย ไปฮะไปต่อ มุดเข้าไป เฮ้ยหมาเห่านี่ เงียบซะ อย่าเสียงดัง หยุด ตรงนั้นมีการ์ดอยู่ตรงบันไดด้านซ้าย เห็นแล้วยิงแม่งเลย
Good eye.
ตาดี เฮ้ย อืมอ้าวกำลังจะยิงเลย ขอบคุณคุณ ยู
You got cat-like reflexes.
คุณนี่ว่องไวเหมือนแมวเลย ฉันชอบหมามากกว่า มีแซวมีแซว
Charge set.
วางระเบิดแล้ว
This will make one hell of a distraction.
นี่จะทำให้เกิดความวุ่นวายแน่นอนนั่นแหละแผน ไปที่เฮลิคอปเตอร์อีกลำหนึ่ง ไปฮะเดี๋ยวเรารีบทำภารกิจอย่างรวดเร็วครับ วิ่งไปเลย เช็คซ้ายไม่มี เฮ้ยมีช่อง ลงหนึ่ง ลงสอง เคลียร์ไหมน่าจะเคลียร์ เดินเอาเดินวนออกไป ข้างบนมีทหารด้วย เห็นแล้วครับมีอยู่สองนาย
I'm at the target.
ฉันถึงเป้าหมายแล้ว คุณรู้ว่าต้องทำอะไร นี่ไงปาไปเลยรับค่าแบบเงียบๆครับเก็บหนึ่งมีคน เก็บสองเคลียร์ เคลียร์แล้ว
Charges set.
ติดตั้งระเบิดเรียบร้อย กลับมารวมกันที่ตำแหน่งของฉัน ไปครับรีบวิ่งกลับไปหาฟาร่า อืมโดดลงไปเลยครับจะได้ไวๆ เราทำภารกิจแบบรวดเร็ว แล้ว พวกเราทำเรียบร้อย ได้เวลาแล้ว
Blow it.
ระเบิดมันซะ
Fire in the hole.
เอาระเบิดไปกิน ร้อยจ่ายครับ สุดยอดสวยงามอเล็ก
Now this way.
ทำได้ดีมาทางนี้ รอก่อน หลบไปทางซ้าย อย่ายิงนะ มากันโคตรเร็วเลย มาแล้วกองกำลัง หลอกล่อมาได้ผลนะมากันเพียบ มีคนจากฐานใหญ่มาด้วย โอเคที่รถบรรทุกไม่มีใครละพวกเราจะออกที่นี่ต่อไป ไปที่ใต้รถบรรทุก ไปอะตามตูดฟาร่าไป รีบวิ่งครับมีกำลังเสริมกันลงมา ตามมา ตามมาครับ ตรงนั้นไม่เห็นนะ ฝากของขวัญไว้ให้ตอนที่พวกมันกลับมา
How generous of
โคตรจีเนียสเลยคุณ เสียใจที่ไม่ได้อยู่ดูแต่พวกเราต้องรีบไปเดี๋ยวเราจะไปช้า ไปฮะ จำอ้าวตามกันไปครับ ถนนเส้นต่อไปจะพาเราไปที่อุโมงค์ทาริกรออยู่ที่นั่น ไปฮะใกล้จบภารกิจแล้ว เอ้าเฮ้ยโอ้โห สวยแล้ว กองกำลังมาเพียบเลยครับเอาระเบิดไปกินก่อนนะ จำอ้าวโอ้ยวิ่งตามไม่ทัน ฉันจะพาออกไปจากที่นี่ อืมระเบิดทางซ้ายทางซ้ายอเล็ก ตามไป อะไรวะเนี่ยโอ้โห
Window!
หน้าต่าง โดดลงไป ตูเปิดออกไหมเปิดออกอยู่วะ อ๋อ ว่าจะไม่รอดแล้วครับ
What the hell is this?
ฟาร่าอะไรวะเนี่ย
Alex, get down.
อเล็กนอนลง อย่าขยับ แกล้งตายครับ อย่าขยับครับ ก้มหน้าลงตั้งสติไว้ เสียงหัวใจเต้นนะ เต้นอย่างดัง ตื่นเต้นนะจังหวะนี้ อยู่นิ่งๆไว้ เดินผ่านแทบจะเหยียบหัว ไปยัง ไป ไปต่อได้ ข้างหน้ายังมีทหารอยู่ครับ คานตับไป มีทหารสามนาย ก็คานไปครับ เราจะลุกโจมตี ไปแล้วฟาร่าลุกแล้ว อุ้ยป่ามีดไม่โดน อึ้งเก็บหนึ่งเก็บสอง เกือบแล้วอีป่ามีดไม่โดนเฉย นี่ไงเจอฟาร่าแทงคอเขาให้ ไปต่อ เยี่ยมมาก ไปที่อุโมงค์เร็วเข้า ก่อนที่พวกมันจะมา ดูนั่นกำลังเสริมจาก airbase แผนของเราทำงานแล้ว ไปครับรีบจ้ำไปที่อุโมงค์ หยุด สวยแล้วประตูที่ทาริกอยู่เปิดไว้
Where's Tarek?
แล้วทาริกอยู่ไหนล่ะ ตายแล้วแหละ ปกติทาริกไม่เคยทิ้งป้อมตัวเอง ไปได้ ไปฮะ เรียบร้อย เหมือน ทาริกตายครับ วันนี้สูญเสียหลายคนเลยครับ เคลียร์ ลงไปกันเถอะ ไปหาฮาเดีย
He lost good people today.
คุณเสียคน ดีๆไปเยอะเลยนะวันนี้ นี่คือสิ่งที่ต้องแลกมาในสงคราม
Now let's take Barkov's airbase so their deaths are not in vain.
ตอนนี้รีบไปจัดการลานบินของบาคอฟ พวกเขาจะได้ไม่ตายฟรี
We're in for a hell of a fight.
พวกเราต้องสู้อย่างหนักเลย นะ
So are they.
พวกมันก็เช่นกัน
Hadir has a plan.
ฮาเดียมีแผน